สนับสนุนโดย สุดๆ เพียวผง ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมตูนวรัตน์ครับ และนี่คือรายการรอบรู้ข่าวเกษตร วันนี้ผมมีพืชเศรษฐกิจตัวใหม่เป็นพืชน้ำชื่อสาหร่ายพวงองุ่นมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ หลายท่านอาจจะรู้จักแล้ว จริงๆเนี่ยเคยปลูกกันมานานแล้ว แล้วก็หายเงียบไปหลังๆ กลับมาปลูกกันใหม่ เพราะว่าเรามีวิธีบริหารจัดการที่ดีขึ้นนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราปลูกกันแล้วก็เลิกไปเพราะว่ามันค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อน มีสิ่งสกปรกเกาะติดจำนวนมากกว่าจะดึงกว่าจะล้างนะครับ แต่ทุกวันนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งของเพชรบุรีนะครับได้วางระบบการเพาะเลี้ยงแบบใหม่ก็คือการแขวนลอยในบ่อดิน ซึ่งให้ผลผลิตมากและคุณภาพดีจนทำให้พี่น้องเกษตรกรหลายคนไปเพาะเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ได้แล้วนะครับ ลักษณะของสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยเป็นสาหร่ายทะเลสีเขียว เม็ดกลมเล็ก ๆ รวมกันเป็นช่อคล้ายๆพวงองุ่นนะครับบางคนเรียกว่าสาหร่ายไข่ปลาคาเวียร์เพราะลักษณะมันดูอีกอย่างเป็นไข่ปลาก็ได้นะครับก่อนหน้านี้เลี้ยงทั้งในตู้ปลาบ่อซีเมนต์บ่อดิน แล้วก็เหมือนกันคือเลี้ยงบริเวณก้นตู้นะครับแต่ปัญหาที่ตามมาคือพอเลี้ยงก้นตู้เนี่ยสิ่งสกปรกมันก็ไปสะสมที่ก้นบ่อ แล้วก็โตได้ไม่สม่ำเสมอนะครับทิศทางก็โตได้แบบแนวตั้งทางเดียวทำให้ปริมาณผลผลิตค่อนข้างต่ำนะครับเลยมีการเปลี่ยนใหม่โดยใส่ต้นพันธุ์ประมาณครึ่งกิโลลงในตะกร้า แล้วแขวนลอยในบ่อดิน เลี้ยงสัก 6-8 สัปดาห์ จะได้สาหร่ายพวงองุ่นหนัก 8-10 กิโล ขายราคาปากบ่อสูงถึงกิโลละ 70 เลยนะครับ ส่วนถ้าเอามาทำความสะอาดด้วยเครื่องดูดโคลนหรือว่าเครื่อง skimmer ที่ใช้กับสระว่ายน้ำเนี่ยราคาจะขึ้นมาเป็นโลละ 200 และถ้าตัดแต่งให้เป็นเส้นยาวๆ สวยงามสม่ำเสมอ ราคาจะสูงถึงโลละ 500 เลยนะครับ จากราคาตั้งต้นแค่ 70 บาทเท่านั้นเองนะครับ และนอกเหนือจากนั้นการเลี้ยงแบบแขวนลอยในบ่อเนี่ยยังแก้ปัญหาเรื่องความเค็มของน้ำได้ด้วยนะครับ ไม่ไปจมที่ก้นบ่อนะครับ ซึ่งก็สามารถดูแลเรื่องรสชาติให้ดียิ่งขึ้น ไม่ต้องเติมสารอาหารเลี้ยงบำรุงแต่อย่างใด เพราะว่าในดินในบ่อดินเนี่ยมันมีสารอาหารเพียงพอที่จะช่วยให้สาหร่ายโตได้ดีอยู่แล้วครับ ใครฟังถึงตรงนี้แล้วสนใจอยากศึกษาเรียนรู้การเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่น พืชน้ำเศรษฐกิจตัวใหม่ ติดต่อไปได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างหน้าจอตรงนี้ครับ สวัสดีครับ
สุดๆ เพียวผง ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่